สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผมพามาตรวจรถก่อนการส่งมอบนะครับ ลูกค้าจะรับวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Toyota REVO สองจุดสี่ Mid นะครับเป็นตัว Priner ยกสูงเด้ออันนี้จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ก็วันนี้มาดูว่าเราแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็มีฟิล์มยางปูกับป้ายกันสาดเบ้ารองมือเปิดนะครับ มีช่างผู้ชำนาญการนะกำลังถอดรื้ออยู่นะครับ เก่งเรื่องรื้อนะฮะช่าง <laughs> เก่งเรื่องรื้ออันนี้เขาเป็นช่างผู้ชำนาญการครับ ตัวนี้เป็นสี่ประตู สองจุดสี่ มิตรนะครับ ก็เป็นสีเทาผมติดกันสาดแล้วเรียบร้อยนะครับ สี่ชิ้นนะ รอบคันแล้วก็มีเบ้ารองมือเปิดประตูโครเมียมกันรอยตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ข้างในก็เป็นเบาะหนังอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพามาดูรอบฝั่งนี้ก่อนนะครับ ชิ้นงานพวกนี้เป็นจากโรงงานนะครับ คิ้วล้อ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้เรากำลังแต่งงานอยู่นะฮะ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดรถนะครับ อาจจะเลอะนิดนึงนะครับ มาดูด้านนี้ครับ คันนี้สีเทานะ สีเทาค่อนข้างขายดีนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ นี่สวยมากนะครับกระบะ liner ตรงนี้ผมมีแถมให้ลูกค้านะครับ เป็นของงานโตโยต้าโตโยต้าแท้นะครับ ตรงนี้ นี่แถมให้ทุกคันนะครับสำหรับกระบะ รถกระบะทุกคันนะครับนี่เป็นชิ้นงานจากโตโยต้าแท้ๆเลยนะครับ วันนี้รับประกันให้ด้วยสามปีนะครับ หรือแสนโลนะครับ สวยสวยแล้วก็เอาไปไว้ขนของได้แบบเต็มที่ครับ แล้วคันนี้ผมติดตัวกล้องบันทึกหน้าหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับ จะมีกล้องเวลาเราขับ ก็จะมีกล้องตรงนี้นะครับ บันทึกภาพนะครับ ข้างหน้าข้างหลังนี้แถมให้ฟรีนะครับ ข้างในก็จะเห็นว่าประมาณนี้นะครับนี่ชิ้นงานด้านในนะครับ มีกล้องบันทึกด้านหน้าอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวนั่นเลยครับ กล้องบันทึกด้านหน้าเวลาเราขับขี่ก็เจ้าตัวกล้องก็จะทำงานนะครับ บันทึกภาพไปด้วยแล้วก็ลบไปด้วยนะครับ ไฟล์ภาพใหญ่ถึงไอตัวตัว memory ครับใหญ่ถึงสามสิบสองจิกนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะนี่ด้านในนะครับ ฝั่งด้านหลังของสี่ประตู สองจุดสี่ มิตรเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นสีดำเนาะถ้าซื้อรุ่น Mid ไม่ต้องติดเบาะหนังเพิ่มนะครับ แต่ถ้ารุ่น Entry แบบนี้ผมก็มีแถมเบาะหนังให้นะครับนี่เบาะหนังจาก Toyota นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ใช่ใช่ช่างดูตามหน้าตาแล้วประสบการณ์นานครับสามสิบสี่สิบปีแล้วครับ ไม่ใช่อายุนะฮะอายุงานครับ ใช่สามสิบสี่สิบปีครับครับ เริ่มเริ่มทำงานตั้งแต่อายุสิบสองครับช่างคนนี้ครับเขาค่อนข้างเก่งครับ อันนี้ก็ประมาณนี้คันนี้ก็สีเทาเหมือนกันนะสีเทาค่อนข้างขายดีนะครับ นี่เป็น REVO Smart Cab นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว Entry นะฮะตัว Entry ยังไม่มีเบาะหนังทางช่างก็เลยแบบว่าติดตั้งในเรื่องของเบาะหนังเข้าไปให้นะครับ ประมาณนี้แต่ตัวยกสูงคือสวยอยู่แล้วไฟหน้าอะไรเป็นโปรเจคเตอร์หมดเลย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการ ตกแต่งรถยนต์นะครับ ทุกคันที่เราจะส่งมอบในในแต่ละวันนะครับ ก็มาแต่งอยู่ที่นี่นะครับรถลูกค้าทุกคนก็ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการ และมีการรับประกันงานให้ด้วยนะครับสามปีแสนกิโลนะครับ ไม่ว่างานจะไม่เรียบร้อยตรงไหนก็ เข้ามาแก้ไขที่นี่นะครับ แล้วที่นี่เป็นพื้นที่ที่แบบว่าดีมากๆนะครับ รถของคุณจะถูกดูแลอย่างดีครับ จากช่างที่แบบผ่านประสบการณ์การอบรมมาแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะตรวจรถเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปเรื่อยๆนะครับ หากชอบเกี่ยวกับการทำคลิปรีวิวอะไรก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมา ทำแล้วก็นำเสนอทุกท่านครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ